อันนี้เป็นพริกแห้งนะครับที่ซื้อมาจากตลาดนะครับ เอามาแกะเอาเมล็ดนะครับ เราเอาไปปลูกกันเลยนะครับ เดี๋ยวพามาดูตรงนี้ก่อนนะครับ อันนี้เป็น เบี้ยมะเขือนะครับที่ผมปลูกไว้ ตอนนี้ก็ งอกขึ้นมาแล้วนะครับ เป็นมะเขือตลาดนะครับ ทีนี้ผมก็จะเอาเมล็ดพริกนะครับไปเพาะ ตรงที่ผมจะเพาะก็ ง่ายๆครับ ตรงที่ผม ก่อไฟนะครับ แล้วก็จะมีขี้เถ้าไฟนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะใช้ไม้นะครับเกลี่ยให้มัน พรวนดินก่อนนะครับ ขี้เถ้าไฟตรงที่เราก่อไฟไว้นะ ตรงที่เราสุมไฟนะครับ ในป่าในอะไรประมาณนี้เพราะตรงนี้ผมถางป่านะครับตัดต้นไผ่ป่าแล้วก็ถางป่า แต่ก่อนตรงนี้มันเป็นที่รกนะครับรกร้างต้นไผ่ เยอะนะครับต้นไผ่ป่าเยอะ เป็นขี้เถ้าไฟนะครับ แล้วก็ เอาเมล็ด พริกนะครับโรยเลยนะครับ ปลูกแบบง่ายๆครับ แล้วก็เอาขี้เถ้าตรงขอบๆนะครับมาโรยทับอีกทีหนึ่งนะครับ โรยโรยทับบางๆนะครับไม่ต้องโรยหนานะครับ ก็ ประมาณนี้ครับแล้วก็ หาฟางหรือว่าเศษหญ้านะครับมาคลุม คลุมบางๆนะครับไม่ต้องคลุมหนา เพราะว่านี้มันจะพรางแสงแดดนะครับเวลาแดดร้อนจัดนี้ฮะ แล้วเราก็ลดนะครับ ลดน้ำ ถ้าถ้าฝนไม่ตกนะครับให้เรามันลดทุกวันนะครับแต่ถ้าวันไหนฝนตกก็ ไม่ต้องลดก็ได้นะครับ ก็เป็นการเพาะเบี้ยเมล็ดเมล็ดพริกนะครับก็เสร็จเพียงแค่นี้นะครับพอมันงอกขึ้นมา ได้พอประมาณหนึ่งแล้วก็จะแยกไปปลูกในสวนใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีครับ